สวัสดีครับ มาครับวันนี้ มาใจม่งใหม่ <laughs> มาเจอม่งใหม่เห็นไหมครับเนาะเป็นนาห้างนะครับนี่ เป็นนาร้างอีกแล้วนะครับ บุญเข้ามาครับ สหาตังเขาอยากอยู่ แต่ก็มาจนเจอเนาะ ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะมีแต้มนะครับ เพราะว่าม่งใหม่มากๆไม่ให้เข้ามาได้แล้วนะ ตรงนี้นะ ไอ้ยา หลังแรกก็มาแล้วครับผม นี่ หลังแรกครับดำคือมึม โอ้โหมาแล้วครับผม มันมันมัน หลังแรกแหกมัน อ๋อนี่ครับดู โอ้ แข็งเลยนะครับนี่นะแสดงว่าออกเจ้าขนาดนี้ นี่ผมมาสอนสองทุ่มนะครับนี่นะ โอ้มันครับมัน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 นี่ มาแล้วครับผมนี่ครับแต้มแรกแหกมัน โอ้โอ้เลยตัวยังไง ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับนี่ครับ โมงใหม่ๆนะครับ หลังแรกแหกหมานไปแล้วนะครับผม นาห้าง นาร้างนาร้าง ถือว่าได้ได้อยู่นะครับ เด็ดอยู่นะครับ หลังแรกแหกมานไปแล้วนะครับ มุงใหม่ๆมุงใหม่ๆเอ้า หลังนี่ลั่นครับผม อ๋อหลังนี่ลั่น หลังที่สองนะครับลั่น เอ้ามาแล้วครับผมหลัง อ๋อ สองหลังสองแต้มครับ มาแล้วครับผม สองหลังสองแต้ม นี่ครับผมนี่ โอ้โห ใส่กำลัง ใส่กำลังสวยครับนี่ ตัวสองมาแล้วครับผม ขออนุญาตเก็บมันนะครับ ไม้ใหม่ๆหวานหวาน ไปกันต่อครับ บ่ผิดหวังเลยครับหมายนี่นะ หมายไม่ไหม้เนาะ เอามันมาขุดนี่นะครับนี่ เป็นขุยเป็นขุยนะครับมันขุดดินเนาะนี่ หลังนี้บ่มานะครับ หลังที่สามยังบ่มาเตีย เติมความหอมนิดหน่อยเนาะ ไปกันต่อครับ เอ้า มาแล้วครับผม มาแล้วครับมา มัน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  โอ้ นี่มัน ดงหนูชัดๆนี่นะเออ มาแล้วครับผมรุ่นเดียวกันเลยครับผมนี่ โอ้โห แข็งจดนะครับเอ้ย ใส่กำลังงาม โอ้โห สามแต้มมาแล้วครับนี่นะ ใจกับไข่ซีหลังสามแต้มแล้วครับผม โอ้หมานครับหมาน โอ้โหมันต้องที่อีกาเนาะ อือ แต่เสียดายตาตีผม โอ้ อันนี้ เหยื่อหายครับ เหยื่อกระเด็นนั่นได้หมดนี่ เออ เออสงสัยหลังนี่จะได้เก็บเนาะ เหยื่อหายนะครับ โอ้ดีแล้วเจออยู่ อ๋อได้อยู่ครับโอเค เก็บก่อนนะครับ